ผมพันตำรวจโทนิรันดร์ พนมชัย รองผู้บังคับการฝ่ายป้องกันปราบปรามสภ.เมืองมหาสารคาม ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหารฝ่ายปกครอง อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน รวมทั้งสิ้น 450 นาย มาเพื่อปล่อยแถวระดมกวาดล้าง ในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสและวันปีใหม่บัดนี้พร้อมแล้ว
เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามที่เคารพ ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามขอขอบพระคุณท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมของตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามในวันนี้เป็นอย่างสูง ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 4 ได้สั่งการให้ทุกหน่วยดำเนินการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ระหว่างวันที่ 20-26 ธันวาคม 2557 ก่อนเทศกาลวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ 2558 ซึ่งจะมีวันหยุดด้วยการติดต่อกันหลายวัน จะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือเดินทางไปพักผ่อน ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเป็นจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จะส่งผลให้การจราจรหนาแน่นและติดขัด อีกทั้งจะมีการจัดกิจกรรมรื่นเริงในหลายพื้นที่ จึงได้กำหนดให้ทุกหน่วย จัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม รักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ให้กับประชาชนก่อนถึงเทศกาลดังกล่าว โดยกำหนดพิธีดังกล่าวข้างต้นในวันนี้เวลา 16:30 น.ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการระดมกวาดล้างอาชญากรรมดังกล่าวเป็นไปด้วย ตามนโยบาย และบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับจังหวัดมหาสารคามกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดมหาสารคาม ส่วนราชการและเอกชนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ จัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม เป้าหมายยาเสพติดอาวุธปืนอาวุธสงครามและวัตถุระเบิด การปล่อยเงินกู้ในอัตราดอกเบี้ย เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง บุคคลกลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพล คดีครั้งเก่าตามหมายจับ เพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรขึ้น เพื่อให้ทุกหน่วยมีความพร้อมเพรียงในการปฏิบัติครอบคลุมในทุกพื้นที่ และให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ตรวจแถวกำลังพลเพื่อให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และเยี่ยมชมกิจกรรมการแก้ไขปัญหาการจราจร ในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ 2558 พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาท และกล่าวเปิดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในลำดับต่อไปขอขอบพระคุณครับ
ปปร.มีมูลนิธิทีเสียงเกาะมูลนิธิเทพนิมิตนะคะแล้วก็โรงพยาบาลมหาสารคามนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะกำลังพลมาจากภาคส่วนต่างๆนะคะประมาณ 450 นายค่ะ ค่ะขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกำลังพบปะพูดคุยนะคะกับ กำลังพลนะคะที่มาร่วมระดมปล่อยแถวกวาดล้างอาช
ช่วงดังกล่าวนะคะ ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ และเดินทางท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆนะคะ ในจังหวัดมหาสารคามเช่นเดียวกันค่ะ ในแต่ละปีก็จะมีพี่น้องชาวจังหวัดให้เกิดการจราจรติดขัดในการแก้ปัญหาการจราจรติดขัดหนาแน่นที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ นั่นก็คือ การใช้เครื่องบันทึกภาพมุมสูงนะคะ ในวันนี้นะคะ เราได้จำลองสถานการณ์ ที่อาจจะเกิดขึ้นจริงนะคะ ใน เทศกาลปีใหม่ที่จะ มาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ โดยสถานการณ์ที่จำลองขึ้นนะคะเราได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ 191 ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนะคะ ว่ามีเหตุจราจรติดขัดนะคะ บริเวณแยก สถาบันการพละศึกษานะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ เราจึงได้ส่งเครื่องโดรน DJI Phantom นะคะ ไปตรวจ สภาพการจราจรว่าอาจจะมีเหตุที่อาจจะทำให้เกิด การจราจรติดขัดบริเวณดังกล่าวนะคะ ค่ะ ณ ขณะนี้นะคะ เครื่องบันทึกภาพมุมสูงของเรานะคะ หรือโดรน DJI Phantom นะคะ ก็ได้เดินทางไปยังบริเวณ ที่เราได้รับแจ้งนะคะ เพื่อไปดูสภาพการจราจรบริเวณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จอมอนิเตอร์ที่จะสามารถรับสัญญาณ ภาพดังกล่าวนะคะ ก็จะต้องเป็นสมาร์ทโฟนนะคะ หรือไม่ก็สมาร์ททีวีนะคะ ที่จะมีแอปพลิเคชันนะคะ ที่รองรับการส่งสัญญาณดังกล่าวนะคะ ได้สูงถึง 300 เมตรเลยทีเดียวนะคะ และบินได้ไกลจากผู้ควบคุมนะคะ ได้ไกลที่สุดนะคะ 1 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ เครื่องบันทึกภาพมุมสูงนะคะ หรือโดรน DJI Phantom ของเรานะคะ จริงๆแล้วเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้นำเทคโนโลยีดังกล่าวมาปรับใช้ในงานราชการใดๆนะคะ ใน ปีนี้นะคะ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ท่านผู้บังคับ กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดมหาสารคาม ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านรองผู้บังคับการ ท่านหัวหน้าสถานีตำรวจ ท่านนายอำเภอเมือง สื่อมวลชนและผู้เข้าร่วมพิธี โดยเฉพาะกำลังพลที่รักยิ่งทุกท่านครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้บังคับการ และท่านผู้บัญชาตำรวจ ทุกสังกัดทุกหน่วยงาน ที่เห็นความสำคัญของการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในช่วงเทศกาล เฉลิมฉลองคริสต์มาสและ ปีใหม่ 2558 ซึ่งเมื่อติครม.กำหนดให้หยุดวันศุกร์ที่ 2 เป็นพิเศษก็จะมีการหยุด 5 วัน ยาวเหยียด แต่ผมเชื่อว่าผู้คนจะเริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาตั้งแต่เย็นวันที่ศุกร์ที่ 26 27 28 แล้วก็ลา 29 30 ต่อเนื่องไป ผมค่อนข้างคะเนประเมินสถานการณ์ว่าการจราจรจะเริ่มคับคั่งตั้งแต่ วันที่ 27 เพราะคลื่นรถก็จะกลับเข้ามาถึงเราเนี่ยในตอนช่วงดึกๆของ 26 หรือเที่ยงคืน 27 1 นาฬิกาของ 27 ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็การเดินทางกลับเนี่ยน่าจะเริ่ม พฤติกรรมผู้ใช้รถน่าจะปรับเปลี่ยนไป เพราะว่าเรียนรู้ การจราจรที่คับคั่งถ้าประดังกลับพร้อมกันในวันสุดท้าย หรือว่ามาพร้อมกันในวันแรกของวันหยุด เพราะฉะนั้นผู้คนอาจจะวันที่ 1 ช่วงบ่ายก็อาจจะเริ่มทยอยกลับ 2 3 และ 4 พฤติกรรมจะเป็นอย่างนี้ ของสารคามอาจจะมีการจราจรปริมาณรถที่มากขึ้น แต่ยังไม่ติดขัดถึงขนาดเปิดช่องทางพิเศษแบบโคราชที่ผมอยู่ทั้งแขวงการทางตำรวจท้องที่ตำรวจทางหลวง รวมทั้งอาสาสมัครกู้ภัยเหน็ดเหนื่อยกันมากเพราะเปิดช่องทางพิเศษรวมแล้วทั้งจังหวัดไม่ต่ำกว่าระยะทาง100 กิโลเมตรที่จะต้องเปิดช่องทาง reversible lane มีเจ้าที่ตำรวจอาสาสมัครดูแลความปลอดภัยตลอดเวลาที่มีการเปิดช่องทางพิเศษซึ่งเป็นภาระที่หนักหน่วงแต่ของเรานั้น คงจะต้องให้ความสำคัญกับการจราจร ในหมู่บ้านชุมชนซึ่งเป็นเส้นทางสายรองผมได้มอบแนวทางปฏิบัติกับท่านนายอำเภอให้บูรณาการการทำงานกับหัวหน้าสถานีตำรวจแล้วก็หมวดการทางท้องที่ จุดบริการประชาชนของท้องถิ่นจุดใดไม่จำเป็นตั้งมาแล้วไม่มีคนมาใช้บริการหรือมาน้อยไม่คุ้ม ก็ให้พิจารณาปรับลดไปสนับสนุนการปฏิบัติในส่วนอื่น จุดบริการประชาชน ที่มีความจำเป็นต้องตั้งขอให้ปรึกษา กับแขวงการทางหมวดการทางและเจ้าที่ตำรวจจราจรว่าตั้งอยู่ในจุดที่เหมาะสมหรือไม่ใกล้ทางร่วมทางแยกทางคับขันหรือไม่ไม่ใช่ตั้งไปแล้วคนมาจอดรถสอบถามกินทางไปครึ่งเลนรถแล่นมาเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายอย่างนี้ไม่เหมาะสมก็ให้ท่านนายอำเภอประสานการปฏิบัติกับท่านหัวหน้าโรงพักแล้วก็ทางหมวดการทางพิจารณาปรับจุดให้มีความเหมาะสมมีป้ายบอกเตือนใกล้จุดบริการประชาชนล่วงหน้าไม่ใช่ขับมาเต็มใช้ในการมอนิเตอร์สถานการณ์ทุกจุดที่ล่อแหลม มีความเข้มแข็งมากอย่างนี้นะใช้เทคโนโลยีเข้ามาต้องขอบคุณทางชมรมถ่ายภาพจากโดรนโดยการปฏิบัติหน้าที่นี่แหละท่านได้ช่วยเป็นกุศลอย่างยิ่งในช่วงปีใหม่นี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ ผมขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือโดยเฉพาะพระบารมีแห่งองค์พระธาตุนาดูนและพระประธานกันทรวิชัย ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้กำลังพลทุกสังกัด ได้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติราชบัลลังก์และพี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ได้อย่าลืมแบ่งเวลาให้ความรักความอบอุ่นกับครอบครัวของท่านด้วยบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมของตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามณบัดนี้ครับ
ทำความเคารพท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามประธานในพิธีทั้งหมด เอา ระเบียบ อัพ หมด เอาต้อง กับล้าง อัน จำที่
ค่ะสำหรับพิธีระดมปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลเป็นคำขวัญที่จำง่ายนะคะจุดนี้อันตรายผ่านได้ด้วยวินัยด้วยความห่วงใยจากตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนะคะแล้วก็ด้วยความห่วงใยจากพลตำรวจตรีพินิจมณีรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามด้วยนะคะ